สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับ ก็เปิดตัวมาด้วยคลิปนะครับเสียงตอนฉายตัวอย่างบางตอนนะครับ ของทีมงานวิจิตร ภาพยนตร์ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งภาพประกอบและก็คลิปในบางส่วนวันนี้นะครับก็ขอบคุณ ทางเจ้าของหน่วยวิจิตร ภาพยนตร์ด้วยนะครับที่ทางช่องรวมเรื่องราวหนังแปลงของเรานะครับ ได้นำมาจัดทำเป็น เรื่องราวและก็รวบรวม ไว้ที่ช่องอีกหนึ่งจอหนึ่งบริการนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็มีราวๆเกือบๆสี่ร้อยบริการแล้วนะครับที่ทางช่องเราได้รวบรวม มาไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับเยอะที่สุด ในบรรดาช่องเกี่ยวกับหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้วิจิตร ภาพยนตร์จังหวัดสิงห์บุรีนั้นก็ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ทางทีมงานของเรานะครับได้หาข้อมูล ได้มาจากทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับนั่นก็คือ Facebook นะครับ แล้วก็นำมารวบรวมเป็นเรื่องราวนะครับให้แฟนหนังกลางแปลงตัวจริงนะครับได้ชมแล้วก็สัมผัสกันนะครับ ซึ่งภาพประกอบ ที่ได้มานี้ก็เป็นภาพที่สวยๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งจอ ตั้งลำโพงเครื่องเสียงต่างๆนะครับทีมงานวิจิตร ภาพยนตร์นั้นก็ทำได้ดีทีเดียวนะครับมองมุมไหนก็สวยงามนะครับ การกางจอก็ตึงนะครับตามแบบฉบับของหนังกลางแปลงกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในหน้างานปีนี้นะครับทางวิจิตร ภาพยนตร์ก็รับจัดฉายภาพยนตร์กลางแปลงในงานพิธีการต่างๆนะครับ ซึ่งราคานั้นก็ตกลงคุยง่ายราคาเป็นกันเองนะครับ สนใจสอบถามก็ มีเบอร์โทรนะครับทางผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ หรือไม่ก็โทรไปสอบถามที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สาม สี่ ศูนย์ แปด เก้านะครับ ก็มีหนังใหม่หนังเก่านะครับตกลง ว่าจ้างกันได้เลยนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงตัวจริงนะครับ มีงานค้างคาใดก็แนะนำเลยนะครับวิจิตร ภาพยนตร์ สิงห์บุรีนะครับ ก็จะ เป็นการรีวิวหน่วยหนังกลางแปลงสั้นๆนะครับทางช่องของเราก็มีไม่มากนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบกับการนำเสนอทางช่องของเรานะครับ ก็กดติดตามกดแชร์นะครับไปในที่ต่างๆนะครับเพื่อที่ให้แฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับได้ ชมแล้วก็สัมผัสกับคลิปที่เราจัดทำขึ้นนะครับจะมีคลิปบางส่วนเล็กน้อยแล้วก็ ภาพนิ่งเป็นภาพประกอบผลงานต่างๆของแต่ละหน่วยหนังกลางแปลงในประเทศไทยนะครับที่ทางช่องเราหามาได้จากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ สำหรับในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ